สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่ Nong Wray พาทุกคนมาเยี่ยมชมสวนผักของแม่ Nong Wray เล็กๆน้อยๆนะคะ หลังจากฝนตกมาเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนนี้ประมาณ8โมงกว่าแล้วนะคะ แดดยังไม่มีเลยค่ะ นี่นะคะ พริกแม่ Nong Wray ก็สุกเต็มต้นแล้วค่ะทุกคน ทานไม่ทันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ แบบว่าลูกดกมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มสุกแล้วด้วย ตรงนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะคะ เป็นพริกขี้หนูใหญ่มานิดนึงนะคะเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้แม่ Nong Wray มีถึง3ต้นเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็ยังเล็กอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นก็โตแล้วนะคะเผอิญว่าเกิดแบบว่ามีใบหยิกสักหน่อยนะคะ เลยแบบว่าเสียไปประมาณ1ก้านใหญ่นะคะเนาะกิ่งใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็โผล่มาใหม่อีกนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ มาทางนี้นะคะก็จะมีผักปังค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เลื้อยยาวเลยค่ะทุกคน เก็บทานไม่ทันเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยอดก็ไม่ค่อยอวบค่ะทุกคน เริ่มยืดแล้วก็ยาวแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ Nong Wray เก็บไม่ทันนั่นเอง เรามาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีขิงนะคะ ที่แม่ Nong Wray ได้ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็นำไปทานกับส้มตำนั่นเองค่ะ อยู่ด้านในนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเรามาดูพริกด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ ตอนนี้ก็เช่นกันค่ะทุกคน สุกแล้วค่ะ ทานไม่ทันเหมือนกันค่ะ มาดูตรงนี้กันนะคะ ทางนี้ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ผักแป้นค่ะ นี่นะคะ กุยช่ายของเรานั่นเอง นี่คือกระถางแรกของแม่ Nong Wray นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเพิ่มค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ผักแป้นเช่นกันนะคะ กุยช่ายของเราค่ะ นู่นค่ะ เดี๋ยวดูกระถางนี้นะคะทุกคน คือนี่ค่ะ และก็นี่อีกหนึ่งกะละมังใหญ่ของเรานะคะ ที่แม่ Nong Wray ได้ปลูกไว้ค่ะทุกคน ทานกันไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นก็มาดูต้นมะละกอของแม่ Nong Wray นะคะทุกคนนี่ค่ะ เป็นต้นมะละกอต้นแรกที่แม่ Nong Wray ได้ปลูกเองเลย แล้วก็ได้ลูกทานด้วยค่ะ นี่นะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวค่ะทุกคน ถัดมานะคะ นี่ค่ะ ภูมิใจนำเสนอนะคะ ต้นมะนาวของแม่ Nong Wray ค่ะทุกคน เป็นครั้งแรกเป็นปีแรกเลยนะคะ ที่ตอนนี้มีลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งจะได้ผลผลิตหลังจากที่ปลูกมาหลายปีเลยทีเดียวค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน หวังว่าจะติดลูกแบบอย่างแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ขยับมาฝั่งนี้ ตอนนี้ก็มีดอกด้วยค่ะ เพิ่มมาอีกนะคะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันนิดนึง นี่ค่ะ เนี่ยนะคะ ก็อาจจะรกๆนิดนึงนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือพืชผักของเราทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งนาค่ะทุกคน ผักบุ้งนานะคะ ยอดงามๆนะคะ พร้อมกับนี่ค่ะ ชะพลูค่ะทุกคน นู่นนะคะ ทางนู้นก็มีเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ อาจจะรกนิดนึงในมุมนี้ค่ะ นี่นะคะ คือผักบุ้งนานะคะ ที่อยู่ในสวนของเราเองค่ะ แม่ Nong Wray ตั้งใจจะปล่อยเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้ทานผักบุ้งนาค่ะ และนี่ก็คือกะเพราแดงของบ้านเรานะคะ ซึ่งไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวค่ะทุกคน กะเพราแดงกะเพราเขียว ในสวนแม่ Nong Wray คือมีเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยอดมะขามนะคะ เราก็มีเช่นกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ ถ้าเราได้เด็ดรอบนี้นะคะ เราก็จะตัดแต่งกิ่งเล็กน้อยนะคะ เพื่อนะคะให้เขาออกยอดแตกยอดให้เรานั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็ เป็นผักที่แม่ Nong Wray ชอบมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก็ทานไม่เป็นค่ะ เริ่มปลูกมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ใบเล็กนิดเดียวค่ะ ใบประมาณตรงยอดนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณยอดนี้นะคะ ประมาณ 3 ยอดนะคะเนาะ3ใบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แม่ Nong Wray ก็นำมาปลูกและดูแลจนได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน และไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นบางส่วนค่ะ นี่ก็เป็นเรียกว่าพลูคาวนะคะทุกคน แม่ Nong Wray ชอบทานกับขนมจีน น้ำยากะทินะคะ แล้วก็ลาบก้อยนะคะทุกคนคือแซ่บเวอร์ค่ะ และแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ส่วนแม่ Nong Wray ก็ยังมีถั่วพลูด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ก็มีผลผลิตให้แม่ Nong Wray ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่เชื่อไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นชัดไหม และก็ยังมีอีกค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็เป็นผักที่แม่ Nong Wray ได้หว่านไปในรอบนั้นนะคะ ตอนนี้ต้นประมาณนี้แล้วค่ะ อาจจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆค่ะ มาดูกันนะคะ ในกระถางของเรานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน และก็คงยังมีอีกนะคะทุกคนนี่นะคะ ก็คือผักบุ้งนะคะที่แม่ Nong Wray ได้หว่านในตอนนั้นนะคะ ก็ปลูกเป็นร่องนะคะ พร้อมกับทำคลิปไปด้วยในรอบนู้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะจำได้กันเนาะ นี่นะคะ ก็พอเก็บได้ทานแล้วนะคะนี่ค่ะ เราไม่ต้องกังวลนะคะว่าที่เราปลูกไปนะคะ มันค่อนข้างบางนะคะ ถ้าเราได้ตัดไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกกอมาให้เราเก็บทานได้ไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ และนี่นะคะ ตะไคร้ในสวนเราก็มีนะคะ แล้วไม่มีกอเดียวนะคะ มีหลายกอด้วยค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะทุกคน นี่นะคะ ส่วนข่าของเราก็มีเช่นกันค่ะ นี่นะคะ ข่าเราก็มีหลายกอเลยค่ะ ยาวมาทางนี้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถ้าเราจะต้มยำทำแกงนะคะ นี่ค่ะ พืชผักของเรานะคะ มีพร้อมค่ะ และนี่นะคะก็คือยอดมะระค่ะ ยอดมะระเราก็มีเช่นกัน ไม่ต้องห่วงเลยนี่นะคะ จะกินกับลาบก้อยไม่ว่าจะแล้วก็ส้มตำก็ได้ทั้งนั้นค่ะทุกคน ส่วนฟากฝั่งนี้นะคะ เราก็ยังมีนะคะ พริกค่ะทุกคน เก็บทานไม่ทันแล้วค่ะ และก็นี่นะคะ บวบงูของเรานะคะ ยังมีผลผลิตให้เราเก็บทานได้เรื่อยๆเลยค่ะทุกคน มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ เก็บทานไม่หวาดไม่ไหวแล้ว และนี่แหละค่ะ ก็คือสวนเล็กๆของแม่ Nong Wray นะคะ สวนเล็กๆของแม่บ้านนะคะ ที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน และเราก็ยังมีนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้นะคะ นานาพันธุ์นะคะ นานาชนิด แล้วก็โป๊ยเซียนที่แม่ Nong Wray ชื่นชอบค่ะ และนี่นะคะก็คือความสุขของเรานะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ Nong Wray ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ Nong Wray ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ